รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเกษตรทำกินค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะได้ลงพื้นที่มากันที่บ้านบางทันตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงตัวอย่างในเรื่องของการทำการเกษตรที่สามารถดึงผู้สูงอายุนะคะมาทำการเกษตรร่วมกันค่ะที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะพื้นที่แห่งนี้นั้นนะคะเมื่อก่อนนั้นค่ะเป็นพื้นที่ดินทรายที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้แต่ด้วยนะคะได้มีหน่วยงานทางการเกษตรแล้วก็รวมไปถึงหน่วยงานจากสถานีพัฒนาที่ดินค่ะได้เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของการปรับหน้าดินนะคะให้สามารถทำการเกษตรได้จนปัจจุบันนี้ค่ะพื้นที่แห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งในเรื่องของการทำเกษตรอีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพี่ซ่อนนะคะจะไปพาคุณผู้ชมค่ะไปดูในเรื่องของความสามัคคีความเข้มแข็งของการทำเกษตรโดยผู้สูงอายุที่นี่ค่ะ แปลงใหญ่พืชผักในพื้นที่ของตำบลบางเขา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงต้นแบบที่สามารถนำกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่มารวมกลุ่มกันเพื่อทำการเกษตรค่ะ ซึ่งการเกษตรที่เหมาะกับกลุ่มผู้สูงวัยก็คงต้องเป็นในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัว เพราะว่าเมื่อทำแล้วนะคะ ผู้สูงวัยก็สามารถนำผลผลิตไปรับประทาน และหากเหลือก็สามารถนำมาขายได้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเตรียมความพร้อมนะคะ ให้กับสังคมเกษตรสูงวัย ให้มีคุณภาพ สร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ แล้วก็รวมไปถึงการสร้างรายได้ ให้กับเกษตรสูงวัย สามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนค่ะเดินทางมากันที่ตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะมาดูอีกหนึ่งความเข้มแข็งในเรื่องของการทำการเกษตรค่ะที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะพื้นที่ที่นี่นั้นแต่เดิมนั้นค่ะเป็นดินทรายแต่ว่าณปัจจุบันนี้พี่ซ่อนอยากจะบอกว่าสามารถทำการเกษตรได้และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมที่นี่นะคะเขาเปิดโอกาสให้กับผู้สูงอายุ ได้มาทำการเกษตรจนเกิดเป็นแปลงใหญ่พืชผักของตำบลบางเขาแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ส้นนะคะ ก็อยู่กับดีนเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะดีน ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ดีนได้เล่าถึงนี่แหละการที่เราได้รวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่พืชผักของตำบลบางเขาแห่งนี้ค่ะ
ได้เลยครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดีนไหยิมะแซ ประธานกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักตำบลบางเขา แปลงใหญ่พืชผักตำบลบางเขาเนี่ยคุณซ่อนเราได้ตั้งมาประมาณปี 62 นะครับเราก็ศึกษาจากบริบทในพื้นที่ก่อนว่าคนในพื้นที่เนี่ยซึ่งเป็นผู้สูงอายุของเราเขาทำกิจกรรมอะไร ปรากฏว่าคำตอบในเชิงพื้นที่คือเขาต้องการทำกิจกรรมทางด้านการเกษตรเขาปลูกแตงกวาเขาปลูกถั่วฝักยาวอยู่แล้ว
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าใช้หลักการโดยใช้ประสบการณ์เป็นหลักไม่ได้ใช้หลักวิชาการเลย
อืม
พอเราเห็นปัญหาของชุมชนตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคิดว่าควรจะเติมในเรื่องของวิชาการลงไป ก็เลยรวมกลุ่มของเกษตรกร ตอนแรกมีประมาณ 20 คน
ค่ะ
ก็เอามารวมกลุ่มกัน เอานักวิชาการทางด้านศาสตร์ต่างๆ เช่นในเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรทางด้านการพัฒนาที่ดิน
อืม
มาจับกลุ่มรวมกันเป็นศูนย์กลางของตำบลบางเขาที่นี่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บพอเราเริ่มแบบปรับ พฤติกรรมในการปลูกพืชผักของเกษตรกรพวกเนี่ยเราก็เริ่มนำนวัตกรรมต่างๆเราเริ่มนำในเรื่องของผักที่มีมูลค่าต่างๆ
อืม
เรานำแคร่เข้ามาช่วยเกษตรกรในการปลูกพืชผักใช่เรานำในเรื่องของผักมูลค่าสูงในเรื่องของผักสลัดเข้ามาช่วยเติมเต็มทำให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมากกว่าเดิมอีกครับ
อืม เป็นผักยกแคร่ แล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะสมาชิกของในกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่เลยที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะมีตอนนี้มีทั้งหมดกี่ท่านเอ่ย
ใช่ครับถูกต้องครับ จากตอนนี้นะครับ 20 คนตอนเริ่มต้นแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวปรากฏว่าอีกชุมชนหนึ่งปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเห็นกิจกรรมของเราปุ๊บเนี่ยเห็นเกษตรกรมีรายได้มีกิจกรรมมาได้พบปะกันแล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นขยับขึ้นมาเป็นตอนนี้มีทั้งหมดประมาณไม่เกิน
ค่ะ
40 ท่านครับ
อ๋อแล้วเป็นไงกันบ้างคะการที่เราดึงแบบเอาผู้สูงอายุหนึ่งอย่างที่ดีนบอกตั้งแต่ตอนต้นก็คือว่าเป็นอาชีพที่เขาแบบคุ้นชินอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเราสามารถที่ดึงกลุ่มนี้แหละกลุ่มผู้สูงอายุนะคะให้มาทำแบบร่วมกันจนเกิดเป็นแปลงใหญ่ของที่นี่อะค่ะจากการที่เราได้พูดคุยกับผู้สูงอายุเป็นยังไงบ้างกับการที่เขาได้มาร่วมกลุ่มกัน
ตอนแรกปุ๊บเนี่ยเราคุยกันก่อนคุณซ่อนว่าเรามารวมกลุ่มกันเนี่ยเราจะทำอะไร
อือฮึ
คำตอบก็คือต้องการหารายได้ใช่ไหมครับหารายได้เสริมจากที่เขาทำอยู่แล้วเมื่อเราสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเราสามารถนำผลิตผลของเขาเนี่ยไปจำหน่ายได้รายได้ของเขาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพวกทุกคนก็บอกว่าอยากจะมีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆจากพืชผักในเรื่องของแตงกวาถั่วฝักยาวเพิ่มอย่างที่บอกตะกี้ในเรื่องของผักมูลค่าสูงในเรื่องของผักสลัดต่างๆเนี่ยเข้ามาเสริมมาเรื่อยๆจนหน้าตอนนี้เราใช้ว่าในเรื่องของการเกษตรอย่างเดียวประมงก็เริ่มเข้ามาแล้ว
อืม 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 อาก็คืออยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
ปลาสุ อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันเราจะมีในเรื่องของการเลี้ยงปลาสลิดแล้วก็ในเรื่องของการปศุสัตว์การเลี้ยงโคก็จะเกิดขึ้นในกลุ่มนี้แล้วเหมือนกันนะครับนี่คือการต่อยอดของกิจกรรมของเราจากเริ่มต้นจากการเพาะปลูกเพียงอย่างเดียวครับ
อืม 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 ก็ถือว่าเป็นการที่แบบดึงผู้สูงอายุเนี่ยให้มาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยเนี่ยก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญน่ะเป็นแหล่งอาหารให้กับผู้สูงอายุเองแล้วก็เหลือจากตรงเนี้ยก็สามารถที่จะไปขายแล้วก็ไปสร้างเป็นรายได้ได้นะคะนอกจากนี้นะคะดินพี่ส้นเห็นว่าเราเอาแบบ
ถูกต้องครับ
ถือว่าเป็นทุนที่มีอยู่แล้วในพื้นที่เนี่ยมาต่อยอดมาทำให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดและที่สำคัญเป็นการที่ลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตรของแปลงแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดินก็ดีปุ๋ยก็ดีเนี่ยพี่ส้นจะเห็นว่าที่เนี่ยเขาจะทำเองหมดเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ค่ะตรงเนี้ยก็คือว่าเราแบบ ดึงยังไงมาที่แบบเอาทรัพยากรที่อยู่ในชุมชนของเราเนี่ยมาก่อให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็ลดต้นทุนในเรื่องของการทำการเกษตร
อันนี้ขยายความนิดนึงว่าอย่างที่บอกว่ากิจกรรมทางด้านการเกษตรเนี่ยสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าต้นทุนที่สูงที่สุดคือในเรื่องของปุ๋ยเคมีใช่ไหมคุณซ่อนใช่ไหม
อืม อืม ใช่ค่ะ
พอหลังจากนั้นเรามาเชิงพื้นที่กันต่อว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอันดับแรกคือในเรื่องของมะพร้าวเรามีค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นจากเบื้องต้นดินคือดินทรายพอเป็นดินทรายปุ๊บเราจะแก้ไขปัญหาแบบไหน
อืม อืม
เปลือกมะพร้าวมาสับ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 ปุ๊บมาทำเป็นปุ๋ยลดต้นทุนไปเลยหนึ่งเปราะใช่ไหมเสร็จทีนี้
อืม
เศษพืชผักต่างๆที่มีอยู่ในพื้นที่ของเราปุ๊บเนี่ยน้ำหมักชีวภาพอย่างที่บอกว่าเราให้เกษตรกรสาธิตอยู่แล้วปุ๊บแล้วก็เป็นการลดต้นทุนที่เราไม่ต้องไปซื้อในเรื่องของวิตามินเสริมต่างๆและในเรื่องของแมลงและศัตรูพืชสะเดามีในพื้นที่ต่างๆทุกอย่างเนี่ยเป้าของเราอยู่ที่ต้องการสร้างรายได้เสริมรายได้เพราะฉะนั้นปุ๊บหน้าที่ของเราคือต้องลดต้นทุนการผลิตให้ได้และนี่คือที่มาทำไมต้องมีการทำดินปลูกเองก็ไม่ต้องซื้อทำปุ๋ยหมักเองก็ไม่ต้องซื้อน้ำหมักเองก็ไม่ต้องซื้อเพราะฉะนั้นน่ะจากต้นทุน10
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
บาทเราเหลือแค่5 บาทเพราะฉะนั้นสัดส่วนของกำไรมันก็มีความเพิ่มเติมขึ้นเพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ของเกษตรกรก็จะต้องดีขึ้นตามลำดับด้วย
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะพื้นที่ที่พี่ส้นยืนอยู่นี้ที่พี่ส้นพาคุณผู้ชมนะคะมาดูในเรื่องของการเกษตรในวันนี้อยากจะบอกค่ะว่าพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของดินทรายและแน่นอนค่ะว่าถ้าพูดถึงดินทรายนั้นน่ะไม่สามารถที่จะทำการเกษตรเพราะเราไม่สามารถที่จะปลูกอะไรให้มันขึ้นได้เลยค่ะแต่วันนี้คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยที่ทางสถานีพัฒนาที่ดินปัตตานีนะคะได้เข้ามาดูแลแล้วก็มาปรับเปลี่ยนจากดินทรายแล้วก็ให้สามารถทำการเกษตรได้และตอนนี้เราก็ได้อยู่กับตัวแทนของสถานีพัฒนาที่ดินปัตตานีเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องลีคะก่อนอื่นเลยอยากจะให้เท้าความนิดนึงว่าตรงนี้เมื่อก่อนมันก็คือเป็นพื้นที่
สวัสดีครับ ดินทรายจัดมาก
ดินทรายจัดเลย
คือช่วงที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะครับพี่ซ่อนทีนี้
ค่ะ
การจัดการดินทรายจัดนะครับถ้าคนทั่วไปเกษตรกรทั่วไปที่ทำการเกษตร
ค่ะ อืม
ถ้าเขาไม่ทราบข้อมูลว่า
อืม
เราต้องจัดการดินยังไงครับพี่ซ่อนทำให้ ขั้นตอนที่จะไปต่อครับถึงปีที่4เนี่ยยากมากดังนั้นดินทรายจัดตรงนี้เมื่อก่อนน่ะเป็นดินทรายที่ไม่มีอินทรีย์วัตถุ
อืม อืม อา
ดังนั้นอินทรีย์วัตถุคืออะไรคือสิ่งที่ทำให้ธาตุอาหารในดินมันมีมากขึ้น
อืม
ดังนั้นแนวทางแก้ไขที่เราจะต้องใช้ในการแก้ไขดินทรายจัดหลักๆเลยคือการใช้ปุ๋ยหมัก
อืม
ปุ๋ยหมักก็คือเราสามารถผลิตเองได้ในพื้นที่
อืม
เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งปลูกมะพร้าว
อืม
พืชที่ ช่วยในการอุ้มน้ำได้ก็คือมะพร้าวก็คือพวกขุยมะพร้าว
อืม อา
ดังนั้น ดินสามารถที่จะทำ มะพร้าวสับได้
อืม
ในบริเวณของตัวเองอยู่แล้วดังนั้นตัวนี้ครับช่วยในการทำเป็นวัสดุในการทำปุ๋ยหมักได้โดยการเพิ่มขี้วัวหรือสามารถใช้ขี้ไก่แกลบทำปุ๋ยหมักได้พี่ซ่อน
อืม อืม อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าบริเวณรอบของแปลงเกษตรของน้องดีนเนี่ยมันจะมีต้นมะพร้าวเยอะแล้วก็แน่นอนเลยว่าเนี่ยมันเป็นการแบบเหมือนกับเป็นวงเวียนเลยนะเพราะว่าเราก็เอาแบบจากผลมะพร้าวเนี่ยขุยมะพร้าวเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยต่อแล้วเมื่อก่อนนี่คือมันไม่ใช่ดินแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ วงเวียนวัฏจักรเลยครับใช่ ใช่ครับ ปุ๋ยหมัก ใช่ครับ เมื่อก่อนพี่ซ่อนครับดินตรงนี้จะเป็นสีขาวครับพี่ซ่อน
อ๋อก็คือเหมือนกับดินตามแบบริมทะเล
ไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำได้ริมทะเล
อ๋อ
เห็นไหมครับตอนนี้มันจะเป็นสีดำมาก
ค่ะ อันนี้ก็คือว่าจากผ่านการที่ว่าเราเริ่มเขาเรียกอะไรนะ
ปรับปรุงดินใช่ครับ
ปรับปรุงดิน นานแล้วยัง
4 ปีครับพี่ซ่อน
4 ปี
4 ปีครับอย่างน้อย4 ปีครับ
โอ้ก็แสดงว่าเราต้องเอาทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพวกขุยมะพร้าวแล้วก็พวกมูลสัตว์ต่างๆเนี่ยมาลงดินเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ บริเวณนี้จะมีขี้ไก่แกลบอยู่ข้อไก่แกลบ
อ้อ อืม
ตรงนี้จะมีมะพร้าวที่เขาปลูกมะพร้าวแล้วก็เขาปอกเปลือกทิ้งไว้เลยซึ่งสิ่งนี้ผมมองถึงความยั่งยืนของพื้นที่
เออ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งถ้าชาวบ้านจะต้องไปซื้อมะพร้าวข้างนอกหรือว่าขุยมะพร้าวข้างนอก
อา ก็ต้องเป็นทุนอีก
กระสอบหนึ่ง 25 บาท
อา
ใช่แต่ตรงนี้ดีนสามารถจะไปขน เปลือกมะพร้าวได้จากในของชาวบ้านเขาให้อยู่แล้วครับเพราะว่าเขาจะเอาไปเผา
อ้อ ค่ะ
ซึ่งการเผาโลกร้อนอีก
อ้อ อืม
ดีนก็เลยมองว่าการใช้ขุยมะพร้าว เขาเรียกกาบมะพร้าวครับในพื้นที่มาทำเป็นปุ๋ยหมักเป็นการลดต้นทุนที่ดีมาก
อืม แล้วก็คือว่าเหมือนกับว่าพอเราปอกมะพร้าวแล้วเราเอาเปลือกตรงนั้นแหละมาสับๆๆๆอย่างงั้นเหรอ
ครับ ครับดินก็จะปล่อยให้มันแห้งเหี่ยวจนกว่ามันสามารถที่จะแบบเอามาสับได้
อ๋อ เออ
มันปกติเวลาเราปอกมะพร้าวปุ๊บเป็นสดใช่ไหมครับพี่ซ่อนดินจะปล่อยให้มันเหี่ยวก่อนให้มันเหมือนว่าให้มันเก่าก่อนนะครับพี่ซ่อนดังนั้นปุ๋ยหมักจะมีอย่างหนึ่งพี่ซ่อนถ้าใช้ขี้ไก่แกลบใหม่ถ้าไม่ผ่านกระบวนการหมัก
ค่ะ อืม อา อืม อืม
มันจะปล่อยความร้อนออกมา
อืม
รากพืชนะครับพี่ซ่อนพอมันเจอความร้อนมันตาย
อา
ชาวบ้านเคยเจอปัญหานี้มาแล้วซึ่งเขาไม่ทราบข้อมูลว่าทำไมพอใช้ขี้ไก่แกลบใหม่ๆแล้วต้นพืชมันตายจริงๆแล้วคือรากพืชไม่สามารถทนความร้อนได้จากการปลดปล่อยของธาตุการปลดปล่อยของการย่อยสลาย
อืม อืมเพราะฉะนั้นเลย
จำไว้เลยครับอันนี้สำคัญมาก
เราก็เลยต้องเอาแบบว่าพวกมูลสัตว์แล้วก็พวกอะไรอย่างเงี้ยมาหมักไว้ก่อนเพื่อที่ให้มันคลายความร้อนแล้วหลังจากนั้นเราก็มาผสมกับดิน
มาหมักก่อนใช่ครับพี่ซ้อน คลายความร้อนแล้วก็ ผสมกับดินใช่ครับพี่ซ้อน
อ๋อ
ทีนี้เขาใช้ประมาณถ้าเป็นตันนะก็คือ 2 ถึง 3 ตันนะครับต่อไร่อ่ะดินใช้คือดินจะใช้เป็นประจำเป็นประจำหมายถึงว่าใช้ไปใช้เป็นหลักเลยจะขาดปุ๋ยหมักไม่ได้เลย
อืม อืม อ๋อ ก็คือว่าไม่ใช่ว่าพอเราปรับสภาพดินแล้วเนี่ยจะปล่อยไว้อะไม่ได้
จะหยุดไม่ได้ต้องใช้ตลอดพี่ซ่อน
ต้องใช้ตลอด
นี่คือการที่เขาใช้ตลอดเวลา
มันก็เลยเป็นดินอย่างนี้
มันเลยอุ้มน้ำได้
เนี่ยคุณผู้ชมดูสิไม่อยากจะเชื่อเลยนะคือจากเมื่อก่อนอะที่พื้นที่ตรงนี้ที่อย่างจะบอกว่ามันเป็นแบบเหมือนกับนึกสภาพเวลาเราไปแบบทะเลชายหาดมันก็จะเป็นแบบดินขาวเลยแล้วมันไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำได้แต่ตอนเนี้ยมันเป็นดินแบบนี้แล้วสีดำนี่ภายในแค่4
ชายหาด ใช่ครับ สี่
ป
สี่ปีครับพี่ซ่อนครับ
ก็สามารถที่จะเอาดินตรงนี้แหละไปทำการเกษตรได้และนี่คือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะพี่ส้นคิดว่ากับการที่เราจะเริ่มต้นในเรื่องของการทำเกษตร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าดินไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะปลูกอะไรอ่ะมันก็ไม่ขึ้นแน่นอนแต่เนี่ยมันก็เราได้เห็นถึงความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็รวมไปถึงเหมือนกับทางสถานีพัฒนาที่ดินเองแล้วก็รวมไปถึง
ถูกต้องครับพี่ซ่อนครับ
ชาวบ้านที่นี่
ชาวบ้านที่นี่เขายอมรับพี่ซ่อน
ที่ อ่า
คือเขาจะแอนตี้ในปีแรกเขาถือว่าเป็นความวุ่นวายความยุ่งยากทำปุ๋ยหมักถูกต้องเพราะว่าเขาใช้
อืม อืมเหมือนกับทำอะไรซับซ้อนใช่ไหม
ความคิดเดิมๆของคนสมัยโบราณ
อืม อืม
พ่อแม่ตายายบอกแบบนี้เขาเชื่อพ่อแม่ตายายแต่จริงๆเราต้องมาเปลี่ยนเขา
อ้อ ใช่ อืม
แต่ที่นี่โชคดีมากพี่ซ่อนรู้ไหม4 ปีเขาไม่แตกแยกเขายั่งยืนผมบอกเขาคำเดียวว่าถ้าคุณสามารถแก้ไขดินทรายตรงนี้ให้ยั่งยืนตั้งแต่ต้นคุณสามารถใช้ตรงนี้ไปเป็น10
อืม อืม
ปี20 ปีเลย
นั่นแหละค่ะคุณอืม
แต่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวต่อไปอินทรีย์วัตถุไม่มีต่อให้คุณซื้อปุ๋ยเคมี10 กระสอบต้นทุนคุณจะยิ่งมากแต่ถ้าใช้ไปปุ๋ยเคมีลดปุ๋ยเคมีแต่ใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ด้วยปุ๋ยหมักด้วยรับรองเลยโอเค
อืม อืม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากที่ว่าจะได้นำความรู้มาให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้แล้วสิ่งสำคัญเลยก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวบ้านก็เหมือนกับที่น้องลีบอกว่าถ้าเกิดว่าชาวบ้านแบบไม่ได้ให้ความร่วมมือแล้วก็ไม่ได้แบบว่าใส่ใจตรงเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะไม่เกิดประโยชน์กับตัวของพื้นที่เองเพราะว่าดินเนี่ยอย่างที่พี่ส้นก็บอกเลยว่ามันคือส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเป็นจุดเริ่มต้นเลย
ก็ทำให้การเกษตรของที่บางเขาแห่งนี้
บางเขาใช่ครับ
มีความเข้มแข็งมากๆเลยค่ะ
อัน
มาถึงในส่วนของการที่เราจะทำให้พืชผักของเราเนี่ยแบบเจริญเติบโตแบบสวยงามสมบูรณ์เราก็ต้องมีปุ๋ยใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นพวกปุ๋ย
ค่ะ ปุ๋ยน้ำหมัก
น้ำหมัก
ค่ะ
เราทำยังไงบ้างเรามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะเอาปุ๋ยพวกนี้ไปใช้เราต้องทำยังไงคะกะไหนบอกพี่ต้นเลย
มีผสม ต้องนำหมักก่อนแล้วก็เอาผักที่เหลือเศษผักที่เหลือ
เศษผักที่เหลืออยู่นี่แหละที่แบบว่าเราไม่ใช้แล้วใช่ไหมคะเอามาทำยังไง
ค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ใส่
สับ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 ใช่ไหมอ่ะสับเสร็จใส่ลงไปในไหน
ใส่
สับเสร็จก็ใส่ลงไปในถัง
ค่ะในถัง
แต่วันนี้เราจะทำให้ดูแต่ปกติก็คือว่าเราจะหมักในนี้แล้วก็พอเราบรรดาผักทั้งหลายเศษผักที่เราเหลือมาจากแปลงเอามาสับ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 แล้วก็เราใช้อะไรต่อคะ
ใส่ในถังนี้
น้ำ
น้ำแล้วก็
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลแล้วก็พอด
กากน้ำตาล พอดสอง
สอง
ผสมเข้าด้วยกันอ้าวทำให้ดูเลยค่ะ
ผส ม ยะไว้มายะไว้มา
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่อันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาทำปุ๋ย
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
น้ำหมักชีวภาพ
Mana?
โอ้ยโป้ง
สับใช่ไหมคะ อ๋อสับเลย
ฮะ ไม่มาสับแล้ว
โอเค
kita buat leleng
ใส่น้ำลงไป แต่ปกติเราจะหมักในถังนี้นะ
ค่ะ
Yo yo.
ใช่ไหมคะแต่วันนี้ก็คือว่าบรรดา
Kak.
เอาน้ำมัน
สาวๆน้อยเขาจะสาธิตให้พี่ซ่อนดูก็คือว่านี่แหละหั่นผักที่เราไปเก็บมาแล้วก็
กะน้ำตาลกะน้ำตาล
กากน้ำตาล
น้ำตาล
ใส่ลงไปเลยโอ้
ใส่นิดเดียวพอปกติก็
ค่ะ ใส่เยอะไหม
ใส่เยอะ ถังนี่ก็
ถังนี้
ปริมาณเนี่ย ถังนี้ประมาณสองนี่
สอง
แก้วน้ำ2 ลิตร 2 ลิตร
สองเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
2 ลิตร
สองตะกร้าเหรอสองกา
2 ลิตร
อะไรวะเนี่ยสองถัง
สองถังสองถัง
ใส่ลงไปแต่นี่ก็คือว่าเราจะทำในนี้ดูก่อน
แม่ให้กี่พอแล้ว
แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยไหมคะ
ยังก่อนน้ำก่อน
อ๋อยังก่อนยังก่อน อ๋ออันนี้ผักก็คือเราหั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ คน
คนให้เข้ากันก่อน
คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน อันนี้ก็คือกากน้ำตาลกับน้ำ แล้วก็ใส่อะไรอีก
แต่เละ habis แล้วก็ใส่พอดสองคนนับ
พอดสองนี่เราต้องละลายน้ำก่อนไหม
ละลายน้ำเหมือนกัน
อ๋อละลายน้ำเหมือนกัน โอเค
อย่าไม่ให้เกียร์ไม่รอเกีย
เดี๋ยวเราเอาพอดสองไปละลายน้ำ
Mana boh? Ni boleh ni tang tu yang mudah. Boleh timur.
ใส่ลงไปเลย พอดสองอันนี้ก็คือใส่พอดสองลงไป แล้วก็คนอีกไหมคะ คนอีกรอบไหม
คุณ
คนอีกรอบ อันนี้ก็คือมีทั้งกากน้ำตาลน้ำแล้วก็น้ำที่ผสมพอดสองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็คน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 เมื่อได้ที่เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ผัก
ใส่ผักแล้ว
ใส่ผัก
ลงไป อ้าวใส่เลย
Nak ambil.
ใส่เลย แล้วก็ เรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว
หมักนานไหมทิ้งไว้นานไหมคะ
7 วันค่ะ
7 วัน
สัปดาห์หนึ่งทิ้งไว้สัปดาห์หนึ่งมันก็จะออกมาเป็นน้ำหมักชีวภาพก็สามารถที่จะเอาไป รดในแปลงผักได้ การส่งเสริมการทำเกษตรสูงวัยนะคะ นอกจากจะทำให้ผู้สูงอายุใช้เวลาว่างในการทำเกษตรร่วมกันแล้ว ยังมีผลดีต่อกลุ่มผู้สูงอายุนั่นก็คือ 1. สร้างโอกาสการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้กับผู้สูงวัยค่ะ 2. สามารถพึ่งพาตนเองได้ 3. นำความรู้ที่ได้รับจากทางเจ้าหน้าที่ไปปรับใช้ในแปลงเกษตรของตนเอง 4. เกิดเครือข่ายเกษตรกรสูงวัยเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และ 5. ลดภาวะเครียดให้กับผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งการทำการส่งเสริมในเรื่องของการเกษตรให้กับกลุ่มผู้สูงวัย ให้ผู้สูงอายุนะคะ ได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิต และรวมไปถึงการสร้างรายได้จากการทำการเกษตร อาชีพหลักที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างช้านานค่ะ และค่ะนี่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเก็บเกี่ยวแล้วแหละใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แล้วส่วนใหญ่เหมือนเมื่อกี้ที่พี่ส้มไปดูอะมันจะลงเป็นผักอะไรบ้างคะ
ก็มีผักกาดขาว
ผักกาดขาว
กวางตุ้งแล้วก็คะน้าแล้วก็อันนี้คอส
กวางตุ้งคะน้า คอสก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่แบบว่ารับประทานกันเป็นประจำอยู่แล้วแล้วอย่างเงี้ยเราไปส่งที่ไหนคะ
คอส ประจำ ส่งตามตลาด
ตลาดไหนบ้าง
มัสยิดกลาง
อืม
จะบัง
ค่ะ
แล้วก็ตามสำนักงาน
วันหนึ่งนี่เราส่งเยอะไหมคะ
ต่างๆก็ตามที่ออเดอร์ค่ะ
อ๋อ ตัดตามออเดอร์เลยแล้วเหมือนกับเนี่ยหมดรอบเนี้ยเราจะลงอะไรอีก
ตามออเดอร์ ก็มีผัก บางทีก็ไปทำตามร่องนั้นผักบุ้งก็มี
อ๋อ ก็คือว่าจะเป็นแบบผักที่ใช้ปรุงอาหารอยู่เป็นประจำอยู่แล้วที่เราสังเกตเห็นได้
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
ถือว่าตรงเนี้ยรายได้โอเคไหมคะกับสมาชิก
โอเคค่ะตั้งแต่ทำผักมานี่รู้สึกว่าโอเค
มีสมาชิกกี่คนแล้วนะในกลุ่ม
อันนี้20 คน
20
ค่ะ
คนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย
ค่ะ <laughs>
แล้วเราจะ <laughs> เป็นสาวน้อยเอาใหม่พูดใหม่ดีกว่าเป็นสาวน้อยกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือแบบว่า
สาวน้อย สาวน้อยอ้อยขวัญ
เก็บเกี่ยวแล้วเรามาแบ่งกันยังไงอะรายได้เรามีแบบคล้ายๆกับ
ก็แบ่ง
เป็นรายรับรายจ่ายไหมคะ
รายรับรายจ่ายก็มีค่ะ
แล้วเรามาแบ่งกันยังไงนี่เราทำร่วมกัน
ทำร่วมกันแล้วก็
20 กว่าชีวิต
20 ชีวิตก็แบ่งเป็น คนละแคร่
อ๋อก็คือใครรับผิดชอบแค่นี้ก็รับผิดชอบไปแต่ผลผลิตเวลาที่เราไปขายเนี่ยเอามารวมกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ รวมกัน
รวมกัน
อ่า
ถ้าคิดเหมือนกับเป็นรายได้เป็นวันเนี่ยจะตกหนึ่งคนเท่าไหร่คะ
คนหนึ่งประมาณ <chuckles>
ประมาณคร่าวๆหรือว่าเป็นเดือนดีกว่าถ้าเป็นเดือน
ประมาณ เป็นเดือนดีกว่า
ถ้าเป็นเดือนนี้เท่าไหร่คะ
เป็นเดือนก็ 400-500
400-500 โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับในกลุ่มของสาวน้อยทั้งหลายเพราะว่าจะได้มาทำงานร่วมกันใช่ไหมคะ
อาประมาณนั้น โอเคอยู่ ใช่ แต่ว่าบางที ถ้าพูดไปมันไม่พอแต่ว่าเราเอาความรู้จากนี้ไปทำที่บ้านต่อ
อืม ต่อยอดได้
ต่อยอด
มันก็กลายเป็นว่าที่บ้านของเราทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็น
ทุกคนนี้จะมีการเกษตร
มีการเกษตรก็เป็นแหล่งอาหารในครัวเรือนของเราเองด้วย
ทำเกษตรหมดเลย ค่ะ
แต่หนึ่งสำคัญที่พี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าการทำเกษตรที่การมารวมตัวกันเนี่ยทำให้กลุ่มบรรดาสาวน้อยทั้งหลายนี่แหละ
ใช่ อืม
มีเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะมาแบบพูดคุยเหมือนกับเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งใช่ไหมคะคือเหนื่อยเราก็พัก
อืม อาใช่ใช่ๆๆ พัก
แล้วก็พอถึงเวลาเอามาเราก็มานั่งพูดคุยกันแล้วเรามันก็ทำแล้วก็ที่สำคัญเราก็ได้มีผักที่มันปลอด
มีเวลาเราก็ทำ อืม ปลอดสารพิษ
สารพิษแล้วก็มีรายได้ด้วย
ใช่
ถึงจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นรายได้ทางใจเพราะว่ามันเป็นการพูดคุยกันทักทายกันแล้วก็ทำให้กลุ่มบรรดาสาวน้อยทั้งหลายนี่แหละไม่เหงาด้วยใช่ไหมคะ
ๆน้อยๆก็ ใช่ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ใช่ๆแน่นอนเลย <chuckles>
ค่ะสำหรับกลุ่มแปลงใหญ่พืชผักบางเขาตรงนี้นะคะแรกเริ่มเดิมทีนะคะก็เกษตรกรจะรวมกัน 4-5 คนเท่านั้นนะคะในการที่จะ ทำกิจกรรมนะคะพัฒนา ตัวเองนะคะซึ่งเป็นการรวมกลุ่มเล็กๆตั้งแต่ปี 62 นะคะแล้วก็มีการชักชวนกันมานะคะเข้าร่วมกลุ่มให้เกิดแปลงใหญ่พืชผักบางเขาในปี 2563 นะคะซึ่งปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ 4 ในของกลุ่มนะคะที่ได้มีการรวมกลุ่มในการพัฒนานะคะซึ่งกระบวนการพัฒนาเนี่ยของแปลงใหญ่นะคะก็จะมีการพัฒนาถึง 5 ด้านนะคะในส่วนของการบริหารจัดการกลุ่มเองนะคะการลดต้นทุนการผลิตการเพิ่มผลผลิตนะคะแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพสินค้าพืชผักของเรานะคะแล้วรวมไปถึงในการตลาดนะคะซึ่งมีการจำหน่ายทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะคะตอนนี้นะคะในกลุ่มของเรานะคะเกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบางเขาบ้านบางทันตรงนี้นะคะเราจะมีกระจายนะคะกลุ่มเกษตรกรย่อยๆไปอีกนะคะในตำบลบางเขาของเราไปยังหมู่บ้านอื่นๆนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกิจกรรมต่างๆก็จะมีส่วนราชการหน่วยงานเข้ามาร่วมในการสนับสนุนให้เกิดกลุ่มต่างๆในพื้นที่ค่ะ
แปลงใหญ่พืชผักตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเย้
แปลงใหญ่พืชผักตำบลบางเขาอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีเย
้
คุณผู้ชมค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ซ่อนค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาดูในเรื่องของการทำการเกษตรและถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงตัวอย่างนะคะที่ได้ดึงผู้สูงอายุในพื้นที่ค่ะมาทำการเกษตรร่วมกันเพราะถ้าพูดถึงการทำการเกษตรนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผู้สูงอายุคุ้นชินอยู่แล้วแต่ว่าเราสามารถที่จะมาดึงพวกเขาเหล่านี้นะคะมาทำเป็นแปลงใหญ่ร่วมกันอย่างน้อยค่ะคุณผู้ชมคะผู้สูงอายุนะคะก็สามารถที่จะมีผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเองด้วยแล้วก็หนึ่งในนั้นค่ะเหลือจากแปลงผักของตัวเองนะคะก็สามารถที่จะไปขายเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกทางหนึ่งด้วยค่ะอย่างที่พี่ส้นบอกทุกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเกษตรนะคะไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักแต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องค่ะกับเกษตรกรกับพี่ส้นนะคะในรายการเกษตรทำกินครั้งต่อไปนั้นคุณผู้ชมพี่ส้นนะคะจะไปลงแปลงเกษตรในพื้นที่ไหนต้องติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ